คำอธิษฐานขอพรวันลอยกระทง และคำบูชาขอขมาต่อพระแม่คงคา สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้ครูกฎก็มีเรื่องราว ที่จะมาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังกัน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องครูกฎ เรื่องราวที่ท่านผู้ฟังจะได้ฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ ท่านผู้ฟังครับ ลอยกระทง การบูชาขอขมาต่อพระแม่คงคา เทพแห่งสายน้ำ ผู้ให้สายน้ำหล่อเลี้ยงสรรพชีวิต วันลอยกระทงเป็นประเพณีสำคัญ ที่ชาวไทยสืบทอดกันมาช้านาน ตั้งแต่สมัยกรุงสุโขทัยเป็นราชธานี ด้วยจุดมุ่งหมายเพื่อแสดงความสำนึก ในพระคุณของพระแม่คงคาหรือสายน้ำ ที่หล่อเลี้ยงชีวิต ให้ความอุดมสมบูรณ์ ความเย็น ความชุ่มชื่นแก่สรรพชีวิต อีกทั้งยังเป็นการขอขมาต่อพระแม่คงคา ที่เราได้ชำระล้าง หรือทิ้งสิ่งสกปรกลงไปในแม่น้ำลำคลอง นอกจากนี้ หลายคนยังเชื่อว่า การลอยกระทงเป็นการสะเดาะเคราะห์ ฝากทุกข์โศกโรคภัยไปกับกระทง ให้สายน้ำพัดพาไป คนส่วนใหญ่จึงได้อธิษฐานขอพร ขอในสิ่งที่ตนเองปรารถนา ก่อนจะทำการปล่อยกระทงลงแม่น้ำ ซึ่งเราอาจจะกล่าวคำอธิษฐาน คำขอขมา หรือคำบูชาก่อนจะลอยกระทง ได้ดังตัวอย่างต่อไปนี้ ประวัติของพระแม่คงคา พระองค์ทรงเป็นพระธิดาของท้าว หิมวัต และพระนาง เมนกา มีน้องสาวนามว่าพระอุมา ภัคควตี และทรงเป็นพระชายาของพระศิวะตามคติความเชื่อของอินเดีย ว่ากันว่าพระองค์ทรงปลาใหญ่หรือจระเข้เป็นพาหนะ พระองค์เป็นเทวีผู้ให้กำเนิดสายน้ำคงคา ตามความเชื่อของชาวอินเดีย อีกตำนานว่าเดิมทีโลกมนุษย์นั้นบังเกิดความแห้งแล้งอย่างหนัก ซึ่งเกิดจากการที่พระแม่คงคาไม่ยอมปล่อยน้ำลงมาสู่โลกมนุษย์ แล้วเสด็จหนีไป จึงทำให้มนุษย์และสัตว์ล้มตายมากมาย บรรดาเทวะเห็นดังนั้น จึงไปกราบทูลเชิญพระศิวะ ให้ทรงจัดการเรื่องนี้พระองค์จึงทรงออกตามหาพระแม่คงคากลับมา แล้วให้พระแม่คืนสายน้ำให้มนุษย์ แต่พระแม่ไม่ยอม พระศิวะจึงทรงใช้ พระเกศรัดพระแม่คงคาจนพระนางยอมปล่อยน้ำออกมา บางตำนานก็ว่าพระศิวะเจ้า ทรงได้พระแม่เป็นภรรยาลับๆด้วยความกลัวพระแม่อุมารู้แล้วจะทรงพิโรธ จึงซ่อนพระแม่ไว้ในมวยพระเกศ ให้พระแม่ปล่อยน้ำออกมาจากพระเกศของพระองค์เพื่อล้างบาปที่พระองค์ได้ทรงทำด้วย เครื่องบูชาพระแม่คงคา การบูชาแม่คงคาโดยทั่วไปในอินเดีย จะกระทำเหมือนการบูชาเทพองค์อื่นๆ คือจะบูชาด้วยการอารตี การสวดมนต์พระเวทซึ่งเป็นเครื่องบูชาในถาดอารตีจะประกอบด้วย ดอกไม้สีส้มหรือสีเหลืองและดอกบัว ผลไม้ที่มีรสหวานเท่านั้นห้าชนิด น้ำนมตะเกียงน้ำมัน กำยานขนมหวาน ส่วนการบูชาแม่คงคาในเมืองไทย อาจจะทำการบูชาต่อหน้ารูปพระแม่คงคา หรือที่แม่น้ำใหญ่ และลอยเครื่องบูชาบางส่วนไปกับสายน้ำ เว้นไว้แต่ตะเกียงกับกำยานเครื่องบูชาที่จะเหลือจะนำมาเก็บไว้รับประทานเพื่อความเป็นสิริมงคลหรือแจกจ่ายเพื่อทำทานต่อไป เครื่องบูชาประกอบด้วยผ้าแพรสามสี ข้าวตอก น้ำนม ดอกไม้สีเหลืองหรือสีส้ม พวงมาลัยดอกดาวเรือง ขนมหวานเจ็ดชนิด ผลไม้รสหวานห้าชนิด รูปปั้นพระแม่คงคาเทวรูป คำอธิษฐานสำหรับลอยกระทง ให้กล่าวว่า มะยังอิมินาปะทีเปนะ อสุกายะ นัมมะทายะ นะทิยาปุลิเนทิตัง มุนิโน ปาทวะลัชชัง อภิปูเชมะ อะยังปะทีเปนะ มุนิโน ปาทวะลัญชันสะ ปูชาอัมหากังทีคารตัง หิตายะสุขายะ สังวัตตตุ แปลว่า ข้าพเจ้าทั้งหลายขอบูชาซึ่งรอยพระพุทธบาท ที่ตั้งอยู่เหนือหาดทรายในแม่น้ำ ชื่อ นัมมทานทีโนน ด้วยประทีปนี้กิริยาที่บูชารอยพระพุทธบาทด้วยประทีปนี้ ขอจงเป็นไปเพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเถิด ผู้กล่าวคำถวายไม่ต้องกล่าวคำว่าสาธุ คำอธิษฐานวันลอยกระทงโดยแม่ชีทศพร เทวาพิทักษ์ธรรม ให้กล่าวนโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อุกาสะอุกาสะดอกไม้ธูปเทียน ชวาลารูปนามและชีวิต พร้อมไปด้วยการปฏิบัติ ทั้งภายในและภายนอกขอบูชาแด่พระโพธิญาณ พระพุทธังพระธัมมังพระสังฆัง ขอให้แม่พระธรณีจงมาเป็นทิพยานให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิดนะพระเจ้าค่ะ นิพพานะปัจจโยโหตุ ข้าพเจ้าได้อาศัยดินน้ำลมไฟ มีแม่พระคงคาเป็นต้นที่มีชีวิตอยู่ได้ บุญกุศลใดที่ข้าพเจ้าได้สร้างเอาไว้ในภพนี้ชาตินี้ จงส่งผลเป็นปฏิบัติบูชาแด่พระแม่คงคา ขอประทีปนี้สว่างไสวในสัมมาอาชีพและปัจจัยสี่เป็นปฏิบัติบูชา และอโหสิกรรม ถ้าข้าพเจ้าเคยล่วงเกินพระแม่คงคา ด้วยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรม ทำให้แม่คงคาเปื้อนศีลห้าประทีปนี้ถวายปฏิบัติบูชาและขอขมาต่อแม่พระคงคา คำขอขมาพระแม่คงคา สัพพังอปาราทังขมัตถเมพันเต อุกาสะขมามิพันเต ข้าแต่คงคาลูกขอวันทาด้วยประทีปกระทง พระแม่คงคามีความเมตตาต่อลูกสูงทรง คือน้ำในกายสามส่วนมั่นคง กายจึงยืนยงชุ่มชื่นยืนนาน พระแม่คงคากำเนิดจากฟ้าโปรยปลายลงมาเป็นกระแสทาน เกิดเป็นแม่น้ำหลายนามขนานปิงวังยมน่าน คือเจ้าพระยา ท่าจีนตาปี นครชัยศรีโขงชีมูลละหาร ห้วยหนองคลองบึงจนถึงแขวงกว้าน น้ำใต้บาดาลอีกทั้งประปา ลูกๆทั้งหลายเดินทางขายค้าสำเร็จกิจจา คมนาคม นำมากินใช้ได้ดังอารมณ์ ยามร้อนประพรมชุ่มชื่นกายใจ ชำระมลทินโสโครกทั้งสิ้น สะอาดสดใส ผุดผ่องแพรวตาแหล่เลิศวิไล แม่น้ำรับไว้ สกระปกโสมม น้ำเสียเรือนชานซักผ้าล้างจานเททิ้งทับถม ไหลลงคงคาทาราระทม สารพิษสะสม น้ำคลุ้งฟุ้งไป วันนี้วันเพ็ญพระจันทร์ลอยเด่น เป็นสุภสมัย ลูกจัดกระทงประสงค์จงใจ นำมากราบไหว้พระแม่คงคา เทวาทรงฤทธิ์ซึ่งสิงสถิต ทุกสายธารา ทั้งผีพรายน้ำ อย่าซ้ำโกรธา ลูกขอขมาอโหสิกรรม ทำกิจใดๆอุทกภัยอย่าได้เติมซ้ำ อย่าพบวิบัติข้องขัดระกรรม อย่าให้ชอกช้ำน้ำท่วมพระสุธา อย่าให้สินทรัพย์ต้องพลันย่อยยับ เพราะสายธารา อย่าให้ชีวิตต้องปลิดชีวาพระแม่คงคารับขมาลูกเทิน สามารถตั้งนะโมสามจบ แล้วตั้งจิตอธิษฐานกล่าวขอขมาหรือขอในสิ่งที่ตนปรารถนา
ครับก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังในช่องครูกลด แชนแนล นะครับ หวังว่าเรื่องราวนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อย เรื่องราวบาปบุญคุณโทษนรกสวรรค์ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ สุดท้ายนี้สำหรับครูกลดเองก็ขออำนาจ คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกนี้ จงมาอำนวยอวยชัยให้ท่านผู้ฟัง จงมีแต่ความสุขและความเจริญ สำหรับคลิปนี้ครูกลดต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ